บุญกุศลวาสนายิ่งใหญ่ สี่วันเกิดนี้ซุ่มเงียบบารมีปู่เสือ แอบรวยคนเดียว รวยเงียบๆไม่บอกใคร ท่านต้องสังเกตให้ดี ด้วยบารมียิ่งใหญ่ คนเสือนี่แหละตัวดีนั่นแหละ เสืออ้วน เสือเงียบ เสือเพ่นนะครับ ในตำรากล่าวไว้เยอะแยะมากมายว่าเสือมีในหลายลักษณะ แอบรวยคนเดียวก็มีอีกหนึ่งลักษณะ ท่านเป็นแบบไหนล่ะ เรามาดูกันครับว่า4วันเกิดนี้มีวันเกิดใดบ้าง ซุ่มเงียบ แอบรวยคนเดียว คนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา อำนาจบารมีวาสนา แอบรวยเงียบๆคนเดียว บุญกุศลวาสนาทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งความร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาประสบผลสำเร็จ ทำอะไรก็สุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาชีวิตในช่วงชะตามีความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง ดวงชะตาของท่านรู้สึกเบื่อหน่ายก็จริง แต่ว่ามันก็เป็นข่าวดีที่จะมีเงินมีทองเข้ามา ท่านเบื่อที่จะต้องจัดแจง ท่านเบื่อที่จะต้องกระทำ ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ช่วงนี้กล้าได้กล้าเสีย เอาจริงเอาจัง ประสบความสำเร็จ ทุ่งข้าวเหลืองอลาม ด้านหลังมีต้นไม้ ด้านหน้ามีห่านคู่ เขาเรียกว่าครบถ้วนบริบูรณ์ เงินทอง บารมี หัวใจ ความรักมั่นคง ชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกความเศร้าโศกเสียใจได้หมดไป คิดมากนอนไม่หลับ เรื่องราวร้ายได้หมดไปสิ้น ใครจะทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ไม่เกิดขึ้น ดวงชะตาชีวิตตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆ ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมี ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆบังเกิด แต่ว่าท่านอาจจะคิดเยอะเกินไป ควรที่จะปล่อยวางกับปัญหาต่างๆ แก้ไขเจรจาต่อรอง ค่อยๆริเริ่ม ทำช้าๆได้พระเล่มงาม โชคชะตา มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปถูกแล้ว อย่าท้อถอย มุ่งตรงต่อไป เดี๋ยวชะตาชีวิตของท่านจะมีเงินล้านเอง เงินล้านจะเริ่มเข้ามาประเดประดังให้ประสบความสำเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย คนเกิดวันต่อไป คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเสือซุ่มกินเดียว อำนาจบารมีวาสนา ไม่ค่อยสนใจกับผู้อื่น ลักษณะท่าทางค่อนข้างที่จะ เอาจริงเอาจังเพราะว่าเห็นคนอื่นนั้นเสียเวลาเหลือเกินนี่คือเสือใจใหญ่ นี่เสือกินเดี่ยวเสียเวลาชวนแล้วไม่ไปด้วย นะผมอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์รวยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย เป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์รวยโชคเจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ ลักษณะท่าทางเสือไม่ธรรมดาเสือซุ่มเสือตะคุบเสือป้องกัน เสืออำนาจบารมี เสือตัวนี้เขาเรียกว่าเสือฉลาดเป็นอย่างมาก เจ้าเล่ห์เป๋ดูบาย ตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดีอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านมีเกณฑ์ได้เงินก้อนโต จะหมดหนี้หมดสินร่ำรวยเงินเหลือกินเหลือใช้ประสบความสำเร็จ ชะตาชีวิตราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น โชคชะตาช่วงนี้จะเฉลียวฉลาด นะครับฉลาดกล้าได้กล้าเสียฉลาดจนกลัวนะครับศัตรูของท่านจะกลัว และดวงชะตาของท่านจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จแต่ว่าใครบางคนจะกลัวท่านเป็นอย่างมาก เขาเรียกว่ากลัวจนตัวสั่นกลัวแทบจะทนไม่ไหวกลัวกระวนกระวายนะผมกลัวว่าท่านจะได้ดี ประสบความสำเร็จเกินหน้าเกินตาดวงชะตาของท่านอาจจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีนะครับรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จอย่าหันมองไปข้างหลังนะครับจงมองไปข้างหน้า นะครับดวงชะตาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านเปรียบเหมือน ดังเช่นดวงใหญ่ ดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับใครจะกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านทำได้ยาก อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาก็เป็นเรื่องปกติ ท่านควรจะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาของท่านเป็นอย่างนี้นะครับจะไปเหมือนใครก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดัดแปลงพลิกผันนะครับคนอื่นจะไปค้าขายงานใหญ่ นะครับเขาทำสำเร็จเราทำอีกอย่างหนึ่งงานเล็กรวมๆเข้าก็ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันดวงชะตาของท่านเป็นในลักษณะนี้ อำนาจบารมีวาสนาบังเกิด คนเกิดวันต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ตกตำแหน่งเสือดุ เอาจริงเอาจังประหัตประหารต่อสู้ปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ผู้ใดเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแหวน ทำให้เจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานเสือวันอาทิตย์นี่เป็นเสือที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าจำศีล นะครับชอบอยู่คนเดียวไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นไม่ชอบหาเรื่องใคร นะครับดุก็จริงแต่ว่าก็มีจรรยาบรรณ จรรยาบรรณของเสือนั่นเองอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาเสือวันนี้เอาจริงเอาจังใครอย่าล้อเล่นใครอย่ามาคิดลองดีกับคนเสือวันนี้ ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดีรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุขสุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเมฆที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับรับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับอย่าตกใจกับปัญหาต่างๆเพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริงเบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่านก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตาอย่าขัดอย่าฝืนนะครับใครบอกว่าดีอยู่อย่าไปฝืนบอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่อย่าพูดอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูดจะประสบเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น เสือใหญ่อำนาจบารมียิ่งใหญ่ ขอให้ทุกเสือสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีให้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ถูกรางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจอแต่สิ่งที่ดี สมหวังดังใจหมายข่าวดีเข้ามาสู่ตัวท่านแล้ว สาธุสาธุสาธุ เสือใหญ่อำนาจบารมี ครับใจเย็นๆอย่าไปซุ่มกินกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ